เมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2563 โรงเรียนบ้านหนองไผ่ดุสิตประชาสรรค์ ศูนย์เครือข่ายโรงเรียนกุดกว้างโนนสะอาด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 ได้จัดการอบรมขยายผลการปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา การผลิตสื่อดิจิตอลเพื่อการศึกษาแบบออนไลน์ ปั้นครูเป็นยูทูบเบอร์ ณ ห้องประชุมโรงเรียนบ้านหนองไผ่ดุสิตประชาสรรค์ ภายในงาน นายลือชัยสำราญ ประธานศูนย์เครือข่ายโรงเรียนกุดกว้างโนนสะอาด ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานกล่าวเปิดงาน และนายคงฤทธิ์ศิลคุณ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนดู่โนนหนองแวง ได้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ในการจัดอบรมครั้งนี้คือ เพื่อเป็นการฝึกอบรมผู้ปฏิบัติหน้าที่เป็นประชาสัมพันธ์ระดับโรงเรียน เพื่อให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมได้รับความรู้เทคนิควิธีการ ในการสร้างสรรค์และผลิตสื่อประชาสัมพันธ์การศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ อันจะส่งผลลัพธ์ที่จะเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือในการสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกิจกรรม บทบาทและความสำคัญของการศึกษา เพื่อสร้างความไว้ใจ เชื่อใจ เชื่อมั่น และการให้ความร่วมมือของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการศึกษา ในการจะพัฒนาและยกระดับการศึกษาให้มีประสิทธิภาพอย่างเต็มระบบ โดยเนื้อหาในการฝึกอบรมประกอบด้วย การประชาสัมพันธ์ที่สอดคล้องกับพันธกิจ กลยุทธ์และมาตรฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา การเขียนข่าว การจัดทำจดหมายข่าว และการถ่ายภาพประกอบข่าวการศึกษา และการตัดต่อคลิปวิดีโออย่างง่ายด้วยเครื่องมือสมาร์ทโฟน
ทำให้เกิดประสิทธิภาพแล้ว การสร้างความเข้าใจ
นักข่าวเยาวชนหนองไผ่ดุสิตประชาสรรค์ NPS News รายงาน
ข่าวความเคลื่อนไหว และผลงานทางด้านการศึกษาต่อผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง